สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กันอีกครั้งกับ PhumzaGhoul วันนี้เราจะมาอธิบายประวัติของ Papyrus StoryShield อาจจะมีพูดผิดติดขัดประธานใดก็ขออภัยนะผมเพราะว่าไม่ได้เขียนสคริปต์มานะผมไปฟังประวัติเขากันเลยดีกว่าครับผม อืม เดี๋ยว ปาเปรัสใน Story Q ครับผมเขาจะทำหน้าที่เหมือนกับทอเรียลเลยนะผมก็คือจะเป็นประตูด่านแรกครับผมที่เราจะต้องผ่านนะผมใน ในเอ่อในในจักรวาลของ Story Q นะผม ซึ่งเขาเนี่ยผมจะเป็นแบบยังไงล่ะ แต่งตัวเหมือนทอเรียลอะไรทุกอย่างลักษณะคล้ายทอเรียลหมดเลยครับผม โดยเขาเนี่ยจะมีจิตใจที่อบอ้อมเมตตาปราณีกับเราครับผม เป็น monster ที่ใจดีเหมือนทอเรียลเลยทีเดียวครับผมพลังของเขาคือการใช้กระดูกสีฟ้าและกระดูกธรรมดาผมในการโจมตีเรา เพื่อขัดขวางเราผมไม่ให้เราออกจากรูนนะผมเพราะว่าปาเปรัสเนี่ยไม่อยากให้เราตายครับผม เขาต้องการจะปกป้องมนุษย์ทุกๆคนนะผม เขากับกับแซนผมมีความคิดที่โคตรจะเป็นขั้วตรงข้ามกันนะครับผม แซนมีความคิดที่ว่าอยากจะฆ่ามนุษย์ทุกคนแล้วนำดวงของมนุษย์พวกนั้นเนี่ย เอามายังไงล่ะเออเป็นเครื่องมือของเขานะผม แต่ว่าเนี่ย ปาเปรัสเนี่ยกลับไม่เห็นด้วยแล้วบอกกับแซนว่ามึงทำไปคนเดียวเถอะมึงจะบ้าเหรอ มนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่มึงจะทำอย่างนั้นได้นะไอพี่ชายงี่เง่า แต่แซนก็ยังคงคิดว่า มนุษย์พวกนั้นน่ะ แต่ขังพวกเราไว้ที่นี่นะ นายคิดจริงๆกันเหรอว่าพวกนั้นจะยอมช่วยพวกเราง่ายๆน่ะ ฉันเชื่อ ฉันเชื่อในตัวมนุษย์ เอาไปรถนายควรจะเข้าใจฉันหน่อยนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ เอ้ยผมลืมเล่นมุกว่ะเดี๋ยวจะมา ถึงพวกเขาสองคนก็ผมจะเป็น เราที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ครับผม แต่เขาก็จะแบบ ยังคงมีจิตใจที่สื่อถึงกันได้ครับผมทั้งสองต่างคิดถึงกันและกันนะผม แล้วก็ห่วงพี่ชายเขาว่าเนี่ยพี่ชายเขาจะเป็นยังไงบ้างครับผม ก็ต้องจัดเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ครับผม แซนเองก็เหมือนกันครับผมแซนก็คิดถึงน้องชายของเขาแต่เขาก็ต้องทำหน้าที่ครับผม ในฐานะพระราชานะผม <coughs> โดยครับผมปาเปรัสอัดกับคาร่านะผมมักจะสนิทกันนะผม เขาสองคนเนี่ยชอบเอามุกกับผมมาแลกเปลี่ยนกันนะผมเป็นเพื่อนสนิทที่ดีต่อกันมาก <coughs> มุกที่เล่นก็จะมีเช่นแบบ เฮ้ยปาเปรัสมึงรู้เปล่า พาอะไรเอ่ยแม่งพาไปซวยทุกเรื่องเลย พาอะไรเหรอคาร่า พาเพลัส ตึกตึกตึงตะตึงตึงตึง เรียกได้ว่าสายโหดจริงๆนะครับผม ลักษณะการแต่งตัวของพาเปรัสนั้นเขาจะแต่งตัวเหมือนทอเรียวครับผม เขาเนี่ยมักจะชอบมีอารมณ์ที่ค่อนข้างยังไงล่ะ เวลาอยู่ต่อหน้าพี่ชายเขาเนี่ยเขาจะทำตัวเหมือนทอเรียวครับผม ทำตัวไม่ค่อยสนใจหนึ่งจริงแล้วเนี่ยเขานั้นเป็นห่วงพี่ชายของเขาแล้วก็รักพี่ชายของเขามากเลยด้วย ก็เรียกได้ว่าจบไปแล้วครับผม สำหรับประวัติของ Papyrus StoryShield แบบคร่าวๆนะผมอาจจะพูดผิดหรือพูดติดขัดก็ขอประทานอภัยนะผม ก็หลังๆมานี้ก็เริ่มไม่ค่อยดีอีกแล้วครับผม ก็เพลงที่ใช้ประกอบวันนี้ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ด้านล่างครับผม เป็นเพลงที่เพราะมากเลยผมเพิ่งไปเจอมาครับผมเพื่อนแนะนำมาผมเลยทำนะผมใครมีเพลงอะไรที่แนะนำก็เอามาครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บไปพิจารณานะผม โดยวันนี้ผมอันดับที่ห้าก็คือของคุณลักกี้ครับผมสำหรับรูปภาพในครั้งนี้ผมวาดอีแซนมาให้ขอบคุณครับ คนนี้ก็คือคุณอะไรครับผมอ่านชื่อไม่ออกครับผมขอโทษนะครับ ก็ ขอบคุณที่วาดรูปปาเปรัสและเจโนไซด์มาให้ขอบคุณครับ <coughs> ขอบคุณคุณวับคุงนะผมช่วยวาดรูปแซน แซนยูทีปะทะแซนเฟลนะผมผมเชียร์แซนเฟลอย่างสุดใจครับผม ต่อมาครับผมนั่นก็คือคาร่าปะทะเบตตี้นะครับผม วาดโดยคุณคุณวุ้นหัวเห็ด วุ้นหัวเห็ด ดอท คอม นะผม นี่คาร่าเขียนผิดนะผมคาร่าเนี่ยจะเขียนว่า C H A R A ส่วนเบตตี้เนี่ยเขียนถูกแล้วขอบคุณสำหรับรูปสวยๆนะครับผม อันดับที่หนึ่งวันนี้ก็คือ พี แซด จี ที Fell by ไม้ขอบคุณคุณไม้ที่วาดรูปนี้มาให้ครับผมรูปสวยมากเลยผมเลยให้เป็นอันดับหนึ่งครับผมขอบคุณครับส่วนคนที่ยังไม่ได้อันดับหนึ่งหรือไม่มีติดในใน FanArt ก็อย่าเศร้าใจครับผมคุณอาจจะได้เป็นอันดับที่ศูนย์โดยไม่รู้ตัวก็ได้ครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันกับอันดับที่ศูนย์อีกแล้วนะผมเป็นรูปเซอร์วิสครับผมยูแซนร่างหญิงครับผมวาดโดยคุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าฉันคือใครนะครับผมแต่กูรู้มึงคือใครครับ เอาไงมึงเอาไง ยูแซน ในร่างผู้หญิงก็ถือว่าสวยครับผมเรียกได้ว่าตูมเลยทีเดียวผมนี่เรียกได้ว่าอยากจะเอานี่ อยากจะจัดการจริงๆครับผมจัดการคือแบบ แบบยังไงล่ะอัดให้ร่วงครับผมเออคิดดีคิดดี ใช้หมัดอัดนะผมอัดแบบต่อยหน้าสักหมัดครับผมให้มันร่วงครับผมเพื่อแย่งเพื่อแย่งการเป็นที่หนึ่งแห่งจักรวาลนะผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมผมกดไลค์นะครับผมคนที่อยากติดตามคลิปต่อไปก็ให้คุณกด subscribe และกดระฆังเพื่อรอติดตามคลิปนะครับผม ส่วนสำหรับคนที่ชอบและอยากให้เพื่อนได้รับรู้ไว้ประดับสมองก็ นี่เลยครับกดแชร์ได้เลยครับผมตามสบายผมไม่ว่านะครับ โอเคครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับผม ถ้าถูกใจกด subscribe นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเฮ้อกูอยากใช้เสียงนี้เลย